สวัสดีครับผม
อ้าว
เจเจมาเบิ่งดูเจ
ขึ้น
ซีตาบ่
หมอต่อแถวในลุงแถวสอง
ดูผ่านกล้อง เป็นไงลุง
สามนี่แถวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขานี่ตัวนี้
มันออกเสาอ่ะไม่เอาไปเลย
แล้วครับ
มันไปน้ำเสา
พอแล้ว
มันไปน้ำเสา
พอแล้วพอแล้ว
แมนอิดบอก
สวยสวยสวย
อิดบอกเพิ่นล่ำเพิ่นล่ำ
แมนแมน
มันคืองานศิลปะ
สวย เออ
อ่อนช้อย
ถูกต้อง
เถียงกันว่าได้ได้ป่ะเธอนี่ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดนี่ก็ว่าได้
มันแข็งแล้วครับมันแข็งแล้ว เสามันออกพี่นะเสามันเอียงออกพี่
บอกแล้วคุณ
อิดจะไปลำด้วยแล้วทีนี้
แมน
มันไปน้ำเสา มันไปน้ำเสา
เออมันเป็นเสา
ไปทั้งเสาเพราะว่า
ถ้ามันจะเอียงเหมือนล็อกนู้นแหละเหมือนกัน
พี่ชัยวางแผนตัวแรกเขาไปประชิดเกินไปไง ต้องโทษคนที่วางแผ่นแรก
พี่ชัยเป็นคนเป็นน้ำคนตั้งฐาน
อ้าว
งาน
อ้าวพี่ชัย
แต่ท้ายนี่ตรงดินี่
เส้นเอ็นพิษเส้น
โดนแล้ว
ไหนไหนไหนตรง
เอ็นผิด
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เชื่อเอ็นแล้วเพิ่นเชื่อสายตาเจ้าของ
ไหนไหน ซื้อโค้งน่องนี่นะ
ครับ
ซื้อโค้งน่องนี่นะ
ไปตาม มันคือศิลปะ โอ้
ข่อยแค่ท่วงซื่อๆเด้อข่อยบ่ได้ติเด้อ
มันคืออะไรนะคะพี่ชัย
เดี๋ยวหนู
หือ
ตัวไม่ได้ขึ้นแถวสามไม่ได้เห็นขึ้นแถวสามก่อน
ดูมาขึ้นแถวสามเลยเดี๋ยวสิมัน
บ่เป็นหยัง
ไปเลยไปเลย
สีรีวิว
เออเดี๋ยวข่อยตั้งกล้องเนาะ
อย่าเด้หนู ไม่ได้ขึ้นแถวสามเด้หนู
ข่อยถ่ายได้ผู้อื่นนะข่อยบ่ถ่ายเจ้าของ
นานนาน
มันเป็นหยัง
อย่าเด้
ทางมาต่อนะคะ
แม่เอาเบิ่งให้เด้อ
แน่แน่เดี๋ยวเพิ่งจบคลิปแน่เด้อจับแถวสามกันเด้อ
ไว้ปราบเซียนนั่นล่ะ
ยังแล้ว
แถวสามปราบเซียนเลย
ผลออกมาก็อยู่ในแถวสามนี่บอ
แถวสองนี่ตรงเป๊ะ แถวสามปราบเซียน
แถวสามมาแล้ว
เปรมันมาเป็นแถวสามไหม
เลย
งงคือกัน
นี่ยังเตะเลยวะ ต้องเลยตัดได้นี่ตัดบ่ได้อีก
บ่เอาปูนอัดเลย
หือ
อันสูงเลย
บ่หมายถึงว่านี่มันซ้ำกันนี่
บ่ตัวครึ่งเลยบ่มีบ่ ตัดครึ่งใส่ก่อน
ใส่เครื่องมั้ใส่เครื่องมันบ่เต็มบ่
เออแต่สิครึ่งนึงก่อน
ใส่เครื่องมันบ่เต็ม
ตัวปั้นปูนหนาเลยเด้อมึงนะ แถวนี้แล้วแถวปราบเสี้ยน มันเป็นหยังมันเป็นแถวสาม
น้ำกินมาม่าบอก
มันจะเท่าไหร่กันเชียว
แถวสามปราบเซียน
มันจะเท่าไหร่กันทีเดียวเชียว
พูดแล้วว่าลูกเป็นหยังลูกคือบอกว่าเป็นหยังว่ากออิฐกอต้องกอไอ้กออิฐมันยากกว่างานสาบ
เฮ็ดเอาหน่อยๆ
ก่อให้ตรงเป๊ะนะมันจะยากหน่อยเพราะว่าเราใส่ปูนเยอะ
แมน หมูเลย
ถ้าเราใส่ปูนเยอะน่ะ มันจะตรงยากเพราะว่ามันจะล้มไปตามสภาพเวลา
แมนมันหลบมันเอียงไหมครับ
มันล้มเวลาเราปรับอะ
ดีดิ
แต่ถ้าใส่ปูนน้อยอ่ะมันจะตรงอยู่ เฮ้ย
อ้า
โอ้
โอ้ย
ว
เพื่อเอามาไว้นี้
มันอยู่ซื้อๆกลับไปนะ
แนนแนนวางยา
เห็นยังเพิ่นแน่น
ในไม่เกี่ยว
โอ้ยลองไปทำอย่างลง ตรงนะกดน้อยเดียวนึง
สามมุม
งานสูงดีเด่น
ไปสามหนุ่ม สามหนุ่มสามมุม
สูงอะไรเด่น
จุ่มเข้าจุ่มเข้าแล้วสิ
ใส่ปั้นถู
โอ้
ไปตามแบบเด้อ
เสร็จเลย
ตามเสาไว้ ตามเสา ตามเสา ลมแล้ว
ไหนแถวสาม แถวสามปากเทียน
เนี่ยเห็นบอกมันเริ่มปราบแล้วนี่
ก็ไปเสียวเลยว่ะ
โอ้ย
ส้นอีกแล้ว มุนบนละก้นค่อย
มันเป็นหยัง มันคือศิลปะ
แต่ล็อกนี้ได้อยู่เด้
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด
ติด
นะครับ นี่
มาแล้วเจ้าของวันเกิดมาแล้ว
เรียบร้อยนะคะ แถวนี้เหลืออีกหนึ่งชั้นนะคะ อัปเดตความคืบหน้านะคะ ไวยังกับจรวด
เดี๋ยวเราก็มาทางผิดเด้อ
ทีนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกท่านเราอย่าลืม
สองแถว
ตามหาตัวซอยแล้วหาตัวซอยแล้วบานี่โน่นน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
คลิปนี้ลาไปก่อน
นี่เด้ตัวช่วยมาแล้ว
เสื้อเขียวบ่
ไอ้60คูณเมตรมันไม่พอลุง มันกว้างกว่า60
โต๊ะใช่ไหมโต๊ะสิงใช่ไหมผมก็ไปดูร้านเนี่ยกันพี่ไปเอาแหละ
60แล้วนะมันใหญ่สุดแล้ว60
ยังเล็กกว่าใช่ไหม
มันยังมัน ตูดมันจะยังหายไปหน่อย
มันวางไม่ได้
มีดใช่ไหม
มันต้องวางกับพื้นนั่นแหละนะ
ครับต้องวางกับพื้นก่อน เราไม่ได้วัดฐานเลยเนาะ
ครับถ้าจะย้ายถ้าจะไอ้นั่นเมื่อไหร่ใกล้ๆองค์ปู่แล้วคิดอะไรออกอีกเมื่อไหร่ค่อย
สต็อปเป็นบ้านคนนี้
เนาะ
เอาไปตัดยัน
ทำนี้พี่ อันนี้ตัดอย่างนี้
กลองอันนี้สต็อปบ้าน นี่ก็เป็นตะเบิดต่อ
เอาไว้นี่เลยนี่
เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะ
เท่าไหร่พี่
ไกลแล้วนะคะ
ไม่มีพัดลม
เท่าไหร่
เหงื่อท่วม
หืม
นอนแบบไม่มีพัดลมเหงื่อท่วมตัว
ให้ยังนั้นหนึ่งวัน
อันนี้ก็เป็นน้ำดื่มนะคะ FC เนาะมาเพื่อนก็เมานะคะเมื่อวาน100 ขวดนะคะ
ผมไม่มีตังค์นะ
ฮ่า ฮ่าบานนี้
รออะไรนะ
มดบอก
รอแดก
เออ แอนเอาก่อนถ่ายที่ไปนุกัน นี่
ไหนกูไอ้กู
พนักงานมาใหม่นะ FC
คู่หนึ่งอยู่กับไอ้
หลังจากพักผ่อนแล้วนะคะ
เนี่ยป้าหมดเลยพี่ทุกอย่างเลย
อัดข่าวเต็มที่เลย
โอ้ยเจอเป็นตั้งบนค่าเลยเนาะ
ได้อยู่บ่
ได้
เดี๋ยว
แถว
มันล่มมันไปใส่เอียงไงตัวที่สอง
ตัวไหน
ก้อน
หัวมันน่ะ
นี่บ่
เออแม่นงัดมางัดหัวมัน อีก นิดนึงนี่แหละ
นี่แล้วแถวสามนี่แถวแปดเส้นจักเป็นหยัง
เจ้าละพาเขาน่ะแถวสามมาเศร้านี่ก็แถวสามแถวสี่อยู่หันแหละเคาะแล้วเคาะอยู่หัน
เห็นตัวอย่างละปีเป็นตัวอย่างเลย
นู้ตัวต้องจับเส้นนั้นเป็นหลักเด้อฟังนั่น
เห็นอยู่
เวลาจับสามเหลี่ยมบอเวลาจับสามเหลี่ยมมันจะมาเป็นแนวเดียวกัน
มันเป็นหยังข่อยบ่ได้เฮ็ด
แนว บัวลูกเสือมันจับเหลี่ยมซอย
ไปเกตทางเขาเฮือนน่ะมุนเลยเด้ฝนตกมาเรียบร้อยลงก่อน
อานุ
เล่ามักอาลีเด้
ทางไอ้เข้าบ้านนะโอเคยังคือเป็นไอ้นั่นอยู่
โอ้ยก็ฝีมือเนาะปรับถนนเลย
ฝีมือบ่เสมอกันที่บ้านนี้
เดี๋ยวเต๊ะบอก ผมอยู่ปูน
เออนี่ เนี่ยมาครู
ขี่รถออกมาบางเช้านี่ฝนมานี่เรียบร้อย
เป็นเงี้ยเลยดิ
จังบ่ได้ขี่ดูแต่ละสิว่า รถน้ำแข็งไป รถน้ำแข็งไปแห้งคันใหญ่แบบนี้
มันคือบ่ตรงกันบ่
บอกแล้วแถวสามเหลี่ยมตัวหนักสุด
มันขึ้นกับอันหม่องนี่น้ำมันหลด
อ๋อมองไอ้สมอนะ
เลื่อยได้บัดนี้พี่ชัย
เย็บพอสอเอา
มันจะหลุดนะ
เฮ้ย
ภาษา เงินของคน
บอตัวเตียไม่อีกบ่ได้บ่
หน่อยเดียวได้อยู่มั้ง
โอ้ยบ่ได้ดู
มันสิ
มุมเลยเลย
มันจะเอียงนะ
เออ
ก่อนนี่สร้างมันเนาะสะแล้วก่อนนี่ไปเอา
ตัวเขาจะสาเป็นไง
ก็ได้เอาก็
ตีเราเข้ามาอีกบ่ได้บ่
หนุ่ม
เตรียมปูนใส่เหนียว
ไปอีกครั้งนี้แม่ตีออกอีกบ่ได้บ่ ตีออกอีกทั้งก้อนเลยทั้งตัวมันเลย
เลื่อยแล้วนะ เลื่อยแล้วนะ
มันเลยมองไหน มันเลยตัวล่างมันเป็นยัง จะไม่เทเลย กูน่ะ
ตัวนี้มันเลื่อย มันไปนั่น
โอ้ยเฮ้ย
เออกันนั่นแหละกันลืมเบิ้งยังวะ
โอ้ย เอาตัวนี้เป็นหลัก
โอเคสั่นจัดไป
เอาตัวสามเป็นหลักเลยเออนี่นะ
เอามันก็สิรุดนี่ไปเรื่อยเออเดี๋ยวข่อยสิเนียนไปเอง
เป็นยังดอก
เดี๋ยวข่อยเนียนไปเอง
มันสิสาบอยู่
ปักอันนั้นให้นะตะปูให้นะ เดี๋ยวข่อยเนียนไปเองเด้อ
มันเออ ตัวยิบเปะมารอดเอียงก็ยามเอง
เดี๋ยวข่อยเซ็ตให้มันอันนี้ไปเรื่อย
ขยายเอแน่
มันสูง
มันขยายออกอีกดิ เอา